เพิ่นว่าจัดจี้จุยตุยม้อยลูกเอียงบวงพี่น้องเอ้ยจัดจี้จุยปะกะบำปะกะบังปะกะบอกปะกะพอกว่าความลิงเสาสันบักเข่งสวัสดีพี่น้องตอนเช้าสำหรับช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้มีโอกาสได้มาฮอดทางกทมเขตทางบางขุนเทียนอยู่ทาง บางละมุงกะติดติดกันนี่แหละพี่น้องมื้อนี้อยู่สถานที่ โรงเรือพระร่วงบ่ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกำลังสิจัดสถานที่มาฮอดตะตีหา ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศทาง กรุงเทพหรือกทมหาลางคนบอกว่า โอ้ยลงกรุงเทพสิได้เล่นบ่น้อ งานการกับบ่มีแถวภาคอีสานเฮายังบ่ทันได้เปิด แต่ว่าทาง สายปริมณฑลเพิ่นเปิดเป็นที่เรียบร้อยให้พี่น้องได้ ชมสำหรับผู้ใช้แรงงานในกรุงเทพ เขตนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ อืมพี่น้องไม่ใช่จืนสิผ้าเลาะผ้าลองผ้ายางไป เบื้องนั่นเบื้องนี้ช่วงนี้ตลาดก็ยังไม่ทันได้เปิดแสดงว่าตรงนี้สิเป็นตลาดยามมื้อแลงพี่น้องประมาณบ่เกินบ่าย อืมช่วงนี้มันท่านได้มีฮอดแนวสิกิน มาฮอดแต่ตีห้ามีแนวกินอยู่พี่น้องพูดว่าบ่มีแนวกิน แต่ว่ายายจืนว่ามีแนวกินอยู่
สวัสดีครับยาย
ยุ่งยุ่งหวัดดีจ้าบ่าวตุ้ย
เจ้าผมมีวันวางไปขี่หันแนวกินมานะเรือครับเรือขี่เรือไป
นั่นเรือ
ขี่เรือไป
เรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
โอ้
นี่แหละเรือเรือเรือ
กระซัวสิเอาเสียมซ้อทั้งข้างออกนอกสิ สิตมโอบอยู่หันบังแน่ เอาเสียมซัวออกบักโจกซ้อออกแล้วกระซัวสิ เอาล่อมันอยู่ไปลงน้ำเหมือนห้างน้ำมันเป็นสองกิโลเหมือนนี้ เขาเขาว่าสิไปเล่นทะเลหาทายบนคลิปมัน
อยู่ใส่ทะเลใส่
นี่เด้ขี่
นี่แม่
อ๋อมีทะเลเลยบ่
สิใจอีหยัง
โอ้ยจะบอกว่าปลาขี่เจ้าเท่านี้นะ
บ่ขอยขี่ใส่ห้องน้ำ
อย่าบอกกับเล่า เจ้าคือเลยสีดามาได้จังไหนมา
เอาสีดาบ่มาน้ำข่อยข่อยเงาอยู่เลย
เป็นอย่างอีกอะ
หัวพระรามสี่
ข่อยย่านพระมันว่า พระ ข่อยข่อยวางที่ละพอมาฮอดสีดาปั๊บติดไฟแดงก็เห็นแต่สีดาเย็นแท้แลอยู่ เอ้า เฮ็ดหยังอยู่นี่ซั่น เอาไม่อยู่นี่แต่โดดแล้วแล้วนั่นง่ายมาจากกรุงเทพแต่โดดแล้วผิดหวังจากผู้บ่าวว่าซั่นเอ้า บ่บ่บ่สิเข้ากรุงเทพบ่นี่ไปนำกันว่าซั่นบ่บ่บ่อย่ามาบอกอย่ามาบอกเศร้าบ่อยากเข้ากรุงเทพแล้วเป็นหยังเลยกลัวพระรามสี่พะนะ
โอ้พระรามสี่โอ้
เอ อย่านพระรามสี่
โอ้เหนื่อยเลยพี่น้อง
สีดาสีดาบ่กล้าเข้ากรุงเทพ
โอ้เหนื่อยเลย
นิทานปะลำ ปะลำปะละ
ปลาลำปลา ปลาลำปลาเรือ นี่แหละว่าไปตั้งไว้ที่เขาบางนี่แหละ
กว้างขวางดีเลยเนาะ
แบบคำว่าถือว่าพี่พี่ก็ถือว่าโอเคถือว่ากว้าง
อันนี้ เว้า เว้าไม่คือไม่ แต่แกกี่แต่แกเอิ้นเอิ้นตะกี้เอิ้นตะกี้ได้เนาะ
ได้ตัว
เออคือมันหลายปีมาแล้วเอิ้นตะกี้ได้ห้าปีขึ้นไปสิบปีเขาเอิ้นตะกี้ได้เด้
ข้างหลังมาได้เหรอ
ห้าปีที่ผ่านมาแหม
เลย
ที่ผ่านเออคือเอิ้นตะกี้ได้
ตะกี้เนาะ
แต่ว่าขันไปทางหน้าเขาเอิ้นว่า อิหยังเกาะ ขันสิไปทางหน้านี่ คือบ่น้อเด้ <laughs> เอิ้นบ่คือกันเด้ พระอันไปเสียงอีสาน
ตะกี้เนาะอ่ะ
ทางกับเขาแคบๆเขามาฮอดแล้วบ่มีหม่องสิจอดรถสิบกว่าคันโอ้ยลำบาก
ไงบ้าง
แต่ว่าสมัยนี้ ช่วงนี้คนบ่ทันมีเงินดอกบ่ทันได้สร้าง
อืม
ตั้งแต่ช่วงเขากรุงเทพใหม่ๆนี่โอ้ยหายกว่าสนามหลวง สนามใดนี่โอ้ยกว้างเป็นกว้าง
ว่างวะ โอ้โห
หลังๆมาบัดนี้คนมันสร้างหลังจากเป็น
เริ่มหน่อยลงหน่อยลง
เออเป็นเดินตลาดจังสิเจ้าน้อยก็มีอันนั้นเด้ มีสนามฟุตซอลมีสนามมีเดินแล่นอย่างออกกำลังกายตกปลูกต้นไม้ใส่บัดนี้ บ่มีหอดหม่องสิลงเคยเคยเล่น
เออ
แต่ก่อนพวกข่อยเล่นอยู่พูนเข้าไปทางในอีกเลาะๆพูนฟังทาง
จอดหัวได้ผม
ได้ผ่านมาอยู่นี่ออกมานี่มันได้มายกมือไหว้เรือพระหลวงอยู่
นี่บอก
อืม ว่าอยากเว้าหรอกคันสิเว้าก็คันสิเว้าตลกไปมันบ่ถือปากสีเดียว
ว่า มันไง
พี่น้องเพิ่นกำลังทีมงานพนักงานเพิ่นไปหากินข้าวกินปลา
กินเขาแล้ว
ก็สิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องนี่ล่ะรูปลักษณ์ของ เรือพระร่วง
โอ้ ถูก รอดปลอดภัย ยังคืออย่างเด้อ
ถ้าแม่น อยู่บ้านข่อยจะมีเรือพระร่วงแต่ว่าบ่เป็นเรือสิ
อะไรบอกอันนี้บอกเป็นการงานเลยนะต้องจ่อตรงตรงท่านต่อแถวนี้
เออ บ่แม่น
แต่ข้างหลังนั่น
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ชาติคนเราเกิดมา
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าจ้ะ
ผมนี่นะชอบหาเมียขี้เมา
ยินบ่ ถ้าอยู่ในกรุงเทพบ่กล้าบ่ดอกเรื่องเรื่องที่ไปที่มาของพระหลวง
เป็นหยัง
เรือพระหลวงน่ะ
ย่านปากเบี้ยว
ย่านปากเบี้ยวแต่ว่าอยู่บ้านข่อยมีเรือพระหลวง
เอาอีกแล้ว เป็นหยัง
โอ้ยพระเพิ่นข้ามห้วย
เออ
ตกเรือ
หลวงเลยเหรอ เมื่อยกันแล้ว ไปเซเว่นกันเด้อ
ไป จ้าจ้าเอาเดินทางปลอดภัยกลับกลับมาด้วยความปลอดภัยเด้อ
โอ้พาตกน้ำ
พระตกน้ำ
ตาสู่ผมฟังซื้อได้พี่น้อง ผมฟังซื้อได้ผม
บ่เอาบ่ได้บ่เรื่องเรือลำนี้เด้ บ่เรื่องอยู่บ้าน
พระร่วงมาหา
เออพระร่วงภาษาภาษาไทยเพิ่นว่า
นะ จากภาษาพระร่วงนะ
พระร่วงตกน้ำเรือ
พระร่วงจริงๆอะอยู่นครปฐม
ตกอีนี่น่ะ
เฮ้ยคำว่าพระร่วงจริงๆอะ
พระด้วน
สมัยก่อนถ้าถ้าถ้าวัดนั่นเนาะ
เออเอาประวัติเอาเราว่าสู่ฟังด้วย
อันที่เคยเรียนเนาะ
อืมอืม
ศาสนาพุทธเข้ามาในเมืองไทยครั้งแรกดีอยู่นครปฐม
เออ ฟังฟัง ฟัง เออฟังมหาเพิ่นเว้า
เออสมัยก่อนนครปฐมเขาเรียกเมืองคูบัว
อืม
สมัยธราวดีน่ะ
อืมอืม
สมัยก่อนเรียกเมืองคูบัว เอ่อ อันเอียงเกาะเจ้าเคยไปวัดเราเห็นเสาหัวสิงบ่
เสาหัวสิง
ที่เป็นสิงสี่หัวไหม
อยู่อยู่ไสเกาะ
อยู่ตามวัดตามวานะส่วนใหญ่จะมีนะ
เออเออเอออันที่มีอัน
อันยุบนี้
เออเป็นหัวสิงน่ะ
เออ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  เออเออเออหัวสิงน่ะ
นั่นเป็นสัญลักษณ์ของอ่าอันกษัตริย์ของอินเดีย
อืม
กษัตริย์อินเดียองค์นี้ชื่ออันเอียงก็ลืมชื่อ
ได้ได้ความรู้นำเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อนท่านเพื่อนนับถือพุทธศาสนา
อืม
เพื่อนก็เลยส่งพระธรรมทูตส่งเน้นส่ง
อืม
อัฐิพุทธเจ้าน่ะมาไปเผยแผ่ศาสนาตามแคว้นนั่นแคว้นนี่
นั่น อืม อืมอืม
ประเทศไทยมาครั้งแรกอยู่นครปฐมชื่อเมืองคูบัว
โอ้แม่นแม่นแม่นได้ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
เนอตามประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่น
เออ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 
แล้วก็มาสมัย เมืองคูบัวสมัยนั้นเขาเรียกยุคธราวดีเนาะแล้วก็มายุคอยุธยามาอะไรอย่างงี้น่ะ
ยุ เออ
ได้ความรู้
ท่านกษัตริย์ไทยเลยนับถือพระปฐมเจดีย์ถึงไปสร้างเจดีย์องค์ใหญ่ครอบภาษาลีนิกธาตุไว้
โอ้ขอโทษขอไปเด้อพี่น้องขัดบ่ถือเด้อแต่ว่าเพิ่นเพิ่นได้บวชเรียนมาเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง
แมน แมน
อาจสิเป็นความจริงแล้วพี่น้องเพิ่นฮู้อยู่กะถือว่าเออคลิปนี้ให้พี่น้องได้อ่าได้มีความรู้
คันนี้คำว่าพระล่วงนั่น
ครับ
สมัยก่อนเขาทำพระล่วงล้างปืนเดพระประธานนั่นสิเป็นพระยาวๆยังสิ
แม่นแม่น อืมอืม อืมอืมอืม
เขาเรียกพระล่วงล้างปืน
ของของอันนั้นของล่างของขลัง
แต่จริงๆเรือพระล่วงนี่
ชื่อเพิ่นอาจสิเป็นชื่อ
จริงๆเป็นศาลของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เลยลูกรัชกาลที่ห้าเลย
เนี่ย เนี่ย มองเนี่ย
เออ
อ๋อตั้งชื่อขึ้นมาชื่อตัวนี้
สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นลูกรัชกาลที่ห้า
เนี่ย โอ
เป็นศิษย์ขอ้งหลวงปู่สุขวัดปากของมะขามเฒ่าที่ท่านรูดใบมะขามเสกเป็นผึ้งมันดิ
อ
เอื
มมีมีมีท่านอยู่
อ เนี่ยนั่นละ
มีประวัติศาสตร์อยู่ประวัติศาสตร์อยู่
เรือกรมหลวงชุมพร
แต่ว่าประวัติศาสตร์ข่อยบ่คือประวัติศาสตร์แล้วเด้
ยาพันประวัติศาสตร์ที่นะ
เบิ่งประวัติศาสตร์ข่อยบ่คือประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เยอะ
คนมวยกับเจ้าใช่
ประวัติศาสตร์ข่อยบ่คือประวัติศาสตร์เจ้าข่อยสิเว้า
เอาบอกมา
เออ
สู่ฟัง
มาบอกมาบอกมา
เออ
ประวัติศาสตร์ข่อยนี่แต่ที่แรกๆตื่นขึ้นยามมื้อเช้าต้องกินข้าวซะก่อน
เออ
หนึ่งข้าวหนึ่งหยังเออแล้วก็ห่อข้าวไปกินพร้อม อืมไปเอาผือเอาโกกมา
ประวัติศาสตร์
นะมาแล้ว
เออ
เออเอามาแล้วก็มาซอยออกไปเอาเอาแกนในมันออกตากให้มันแห้ง
เออ เออ
หลังจากแห้งแล้วเฮามาย้อมสีเอาสีนั่นสีนี่ใส่แล้วเฮามาตำศาสตร์นะเฮามาตำเป็นผืนเขาเอิ้นว่าประวัติศาสตร์ข่อยได้นี่
เออ เออ อันนั้นทำศาสตร์สอดศาสตร์มา
อ่าก่อนที่มาเป็นศาสตร์ต้องประวัติจังซี่
ใจ เออ
นี่คือประวัติศาสตร์ข่อย
เออ
อืมฟังเอาเด้อพี่น้องประวัติศาสตร์ประวัติอ่าเมืองไทยประวัติอ่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้เพิ่นบอก
กรมหลวงชุมพรนี่ฉันชอบเดือประทัด
จ้า เออเออเออขอโทษขออภัยพี่น้องหาลังเทีย
เรือ เนี่ย
คลิปนี้ไปบ่แม่นว่าเฮาสิมาเผยแพร่ความรู้เนาะเป็นคลิปเฮฮาพี่น้องบางเทื่อก็มีความรู้เด้บางเทื่อก็บ่มีสาระ เออคือคลิปของแม่ยายเจือนสิไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้ขนาดฝนค่อยละมักบึงเจ้า
เออ
ยิดเบ็ดแล้วมักตกปรากฏค่อยก็
เออ คอยจะไป
ปรากฏ
นี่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 จักหน่อยนี่
ก่อน ก่อนมีเถอะ
จักหน่อยหน้าฝนนี่จักหน่อยหน้าฝนเนี่ย
ให้ค่อยไปทำเด้อ
ไปไปน้ำกันเลยเดี๋ยวช่วงมันว่างอยู่ดอกเจ้าอยู่นี่ตลอดบ่เออ
แม่ ค่อยมักคือหยังนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยจะมาหับ
ผู้ว่ามันยังยังอยู่นี่ตลอด
เออ
เป็นยัง
เป็นยังล่ะ
หมอมีวางไฟ
ยังไม่ถึงเวลาเออมันก็ยังมีงานเฮ็ดเรื่อยๆอยู่
เป็นเอฟซีแล้วเลยป่ะเนี่ยปรากฏเลย
โอ้ยค่อยมักตกปรากฏคือหยังนี่
เออเดี๋ยวขอสิพาไปขอสิพาไป ให้มันว่างก่อน
คันใกล้นาเขาคอยจะสั่งเหยื่อปลาโดมา
ก็ไปตีประดู
เหยื่อปลาโดหมูเหยื่อปลาโดมัดนี่แม่ของพี่ไม้นี่
สิ
อยู่ไสเนี่ย
แม่เกี่ยวตกปรากฏนี่จังสิ
แต่ว่ามันมีอยู่ดิ
เออปลาโดนี่ตัวไอ้ต้นบางๆนี่มัด
เออเขาเจ้าเขาเจ้าเออเขาเจ้าเอาเงี้ยประดูเงี้ยมาเงี้ยไง
เออ
โอ้ยเท่านะเสียดายเลยนะ
จังสิของพี่ไม้
อืมอืม
ตุกเอาตุกเอา
โอ้ของแท้ตัวสัน
แมนแมน
แต่วันเหยื่อหมูนี่เจ้าที่เว้าได้ตุ้ยเหม็นเบิดมือเบิดเหม็นเสียผ้าตอนนั้นเจ้าจะมาเที่ยวใส่จะซักจะซักโลด
ใส่กระซากเลยเด้
เออ
เออมาหอดสมมติเจ้าเขาไปชิดเป็นมือสองมือบ่ล่ะกลับขึ้นมาลงถังเลย
เออ เออ
พันสาดแต่ก็มีอีกสองชุดเตรียมพร้อมไว้พร้อมติดรถไปนำ
เหม็น
ฝนตกห้ามเขาเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้เด้ซุมื้อนี่ ลำบากเลยว่าไม่ธรรมดาเด้ความอยากของคนเนาะ
เตือนมันตก
อืม
ตกปรากฏมันดิ
อืมจับไปขั้นไปเลยนี่
จะไปยามันยุบขึ้นก็ดึงซึกพวดขึ้นเออ
เออกูสิขาด มากรุงเทพต้องใส่สามท่าน
เออ
ใส่อันอาบน้ำมันยังใส่แม่อาบอ่ะ
เป็นโทรศัพท์ข่อย
เอาคือสิใส่หลายสัตว์
มากรุงเทพมากรุงเทพนะ
โอ้ยอย่าไปญาติมันเป็นนั้นอย่าเป็น
พอได้ว่าย่านก็เสียวๆซื้อ
มันเฮ็ดให้คนว่าเฮาได้
ไปอาบน้ำก็ยัง
จังว่าก็ตายย้อนมาพา <laughs> ปิดปาก
ไปอาบน้ำก็ยังใส่อันนี้อาบเนี่ย
เขาเจ้าว่าไว้ตะกี้ข่อยได้ยินเพิ่นว่าเนาะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ว่าประเทศไทยอ่ะ หน้าคนไทยจะเหลือครึ่งเดียวว่าซั่น ข่อยยังว่าเศรษฐกิจบ่ดีบ่หรือไปไป
ก็เอามีดฟันสิ
เออ อ่าประเทศไทยจะเหลือหน้าครึ่งเดียวเอ้า
สาระบ่นี่สาระ
เออเขาเจ้าว่าไว้ตะกี้เพิ่นทำนายประเทศไทยไว้เนาะว่าคนไทยสิเหลือหน้าครึ่งเดียวคือว่าเออเศรษฐกิจบ่ดีเอ่อหรือว่า ประเทศไทยสิบ่เจริญจากความรุ่งเรืองสิแสงสิอ่อนลงข่อยคิดจังซี่นะบ่ได้แทบตกมาปีสองปีมันแม่นอีหลีหน้าคนไทยเหลือเหลือครึ่งเดียว
เอาผ้าปิดไว้
อยู่ว่ะ
เอาผ้าปิดเด้
แม่นอยู่ดอก
เออคน
แต่หู แม่นแม่นแต่หู
คนมาเดาคนมาชิคนมาคิดว่าเออแม่นคือความเพิ่นเว้าไว้เพราะว่า
เออ
แต่หูข่อยก็สิขาดเลย
เพราะว่าคนไทยล่ะจะเหลือหน้าครึ่งเดียวว่าซั่นแม่นอีหลี
ใส่นักเข่าก็เจ็บปูเบิด
เออ คนละว่ามันอันมันสิเหลืออัน <laughs> ประเทศไทยสิเหลือครึ่งนึงบ่เศรษฐกิจบ่ดีแมันบ่
เนี่ย
คิดไปจังซั่นบัดได้แท้โอ้ เหลือหน้าครึ่งเดียวคือเพิ่นว่าอีหลี
แม่นดอกครับแต่หูยังสิขาดแต่นี่
อืม
มันดึงหลาย อืม
เนี่ยเนาะนี่ละพี่น้องเวเอ่อสถานที่ที่ได้ตั้งเวที
พื้นปูนงานแรก
พื้นปูนแต่ว่าคันเป็นนาฮ้อนนี่พ่อแม่เคยเนาะ
โอ้ย
เขาบ่อยากเว้าเลย
ผมไปเดือนหน้านี่แหละ
เอา เฮีย
เราเบิ่งรอดเดือนหน้านี่ละ
อืมอันนี้มัน
ยายจื้นเราเห็นคนขี้ฮอด
อืม
เจ้าวันนี้ฮะ
เอาอยู่หน้ารถบางนึงข่อยกำลังสิหลับ
เหงื่อซะออกคนอาบน้ำเว้ย
ข่อยกำลังสิหลับเสียงมอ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 งอยู่ละหูนี่
เป็นอย่าง
ยุ่ง
แมงวะยุง
กินซะ
โอ้ยบ่หลับเลยได้ยินเสียงมอมมอมมอมเอิ้นข่อยเนาะมอมจังไดข่อยบ่ได้บวชว่ะ
บอกครับว่าต้องต้องมีสติด้วย
อ่ะพี่น้องสิพายางเลาะเรื่อยๆจังหน่อยก็สิปิดคลิปแล้วได้สิบสองนาทีมื้อนี้กะว่าสิเอาจักสองคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าเน็ตมันช้าพี่น้องเน็ตมันช้าเน็ตมันช้ามันก็เลยบ่ได้คลิปหลายอืมเพราะว่าขันอยู่บ้านจังซี่มันก็มี Wi-Fi เน็ตมันก็แห้ง อ๋อนี่ล่ะฮอดเป็นที่เรียบร้อยต่างคนต่างพักผ่อนพูนฝ่ายทั้ง แดนเฮาพุ่นอยู่ใน ในพูนพักกันพักผ่อน บางคน ทั้งศิลปินดาราตลกมันก็มาพร้อมฝ่ายทั้งทั้งในครัว พี่น้อง ไปที่พาเลาะพาแรง ไปทั้งครัวกำลังสิเฮ็ดกับข้าวกับปลา พี่น้องจ้าฝ่ายทั้งนี้เพิ่นกำลังหนึ่งเขานี่คือทั้งครัวเฮา
แม่นจ้ะครัว
เออ มื้อนี้ยังบ่ทันได้กับข้าวเฮาต้องมีข้าวไว้สักก่อน เอาข้าวจังไดจังไดก็เอาข้าวไว้ก่อนไม่งั้นแล้วนอนท่านเป็น
บ่ บ่ทันได้ตื่น
โอ้ เอาไปกับรับมาสุดทางส่วนสิมาฮอดรถเต็มรถของหลายรับรับจนตื่น สิสิ้นกับบ่สิ้นจักเทียกับอัน ชีวิตนี่ ก็เลยมาฮอดได้ยุ่งตัวบ่ได้รับซ้ำ เอาพี่น้องปิดคลิปนี้ไว้เอาไว้สมิสก่อนก่อนจากกันพี่น้องเฮามาเว้าภาษาอีสานวรรคำวันนี้เสนอคำว่าหลุยปุด คำว่าหลุยปุดภาษาไทยแปลว่าเตะบ่ถือเป้าหรือว่าทำบ่ถือจุดอ่าหลุยปุดเฮ็ดหยังบ่ถือเป้าจังยกตัวอย่างเป็นนิทานเด็กชายแดงกำลังสิเตะฟุตบอลเอาฟุตบอลตั้งไว้แกง อ่าแลนใส่ยางแก้แก่เตะบ่ถือเขาเอิ้นหลุยปุดนี่แหละที่มาของคำว่าหลุยปุดอ่ะขอบุญขอบคุณพี่น้อง จะจะมาพบพ้อกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องแต่ค่อยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์อย่าข้ามโฆษณา อ่ะให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ